เราเปิดตัวเพื่อนคนใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูเล็กนะคะ
เออ
กว่าจะได้รูปที่สวยและถูกใจทุกคนนะคะ
ไม่ง่ายนะคะ
ไม่ง่าย พาไปร้านนวดด้วยนะเพื่อน
<laughs>
อันนี้อยากจะบอกว่าแม่ขายดีจนซื้อทองให้น้องไข่ต้มเลยนะคะ
อุ้ยหมดน้องยิ้มเลยเมื่อกี้เนี้ย
ตอนนี้นะคะสั่งมาแบบจุกๆปังๆอยากจะสั่งอย่างละหนึ่งแต่ว่ากลัวจะทานไม่หมดนะไม่ไหว
ไม่ ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวเลยจุกของจริงนะบอกก่อน
เมนูนะคะ
จุกของจริงนะ เพื่อนเตะค่ะ
เดี๋ยว นี่เมนูแนะนำตัวหน่อยจ้าแนะนำตัวหน่อยจ้า
นี่พูดเลยเหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะหนูเล็กนะคะ
เออ
ไม่ต้องแอร์เพื่อนมึงใช้เสียงที่มึงคุยกับกูเขาเสียงธรรมดา
ตาไม่ใช่หนูเล็กกับกานะคะ หนูเล็กบ้านด่านนะ บอกก่อน
อันนี้บ้านไหนอันนี้บ้านไหน
ตั้งใจ
บ้านนาเซิงจ้ะนี่นาเซิง
แต่มาอยู่กำแพงใช่ไหม
ใช่เรา
โอ้เป็นคนอีสานป่ะครับ
อีสานสุโขทัยเป็นคนสุโขทัยค่ะ
จริงป่ะเนาะ
จริงเปล่า
ว่าจริงจ้า
<laughs>
วันนี้ก็พาเพื่อนมาที่ร้านส้มตำเพลิงขนุนนะคะ
ขอขอพิกัดร้านหน่อยจ้า
เอ่ออยู่เส้นราชภัฏอะ หลังมอ
แต่คือถ้าให้กูบอกก็คืองงมาก
ใช่ไหม หลังมอใช่ไหมมึง
แต่อยากให้หนูเล็กบอกนะคะหนูเล็กยังโทรถามทางอยู่เลย
ไม่หลังมอแล้วมันอยู่หน้ามอ
โอเค
อันนี้หายกันอย่างนี้เหรอ
อันนี้เราสั่งแบบว่าไม่ได้ให้หนูเล็กดูเมนูใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนูเล็กเนี่ยจะรู้ไหมว่าแต่ละเมนู
ไม่เหนียวไม่เหนียว
เมนูคือ
จะได้รู้ว่ากินบ่อย
คนบ้านไหนก็ไม่เหนียว
อะไร
น้อยแค่ไหน
อ่าฮะใช่
อ่า ให้เพื่อนทายนะครับ
อันนี้เป็นตำผลไม้
อ่า
เลิศ มึงปังมาก
อันนี้ตำกุ้งสดจ้า
เอ
เก่งจริงๆ
อ
อันนี้ตำป่าหรือเปล่านะ
เอ้ยมึงเลิศมากมึงเก่งมากมึงมึงเหมือนมึงคลอดมาจากครกอะ
ใช่ปะไม่รู้ อันนี้ตำซั่ว
<laughs> ขนาดไม่ใช่คนก็ยังไม่ใช่คนอีสานนะยังรู้ทุกโคกนะจริง
เออ
โมเมนต์คนอีสานเลยจ้ามาจาก
เออ
เออ
อีสานอันนี้ตำข้าวโพดไข่เค็มจ้า
เลิศเลิศมึงเก่งมาก
อันนี้จะเป็นคอหมูย่างหรือเปล่า น้ำแคบหมู
เออ อ่า
แคบหมูคนบ้านในแคบหมู
อะไรวะ
อันนี้อะไร
อันนี้น้ำอะไรวะตับน้ำตก
ตับอะไร ตับหวาน
ลาบน้ำตกตับหวานอะไรสัก
จ้า
เออเออมึง
อย่าง
ถูกต้อง
เอาหมดทุกอย่างเลยเก่ง
นี่นี่อันนี้อันนี้
โอ้ยไม่รู้เลยไก่ย่าง
กล้ามใหญ่นะจ๊ะ
เออโอเคเรามี challenge นะคะ
ว่า
challenge ในทั้งหมดเมนูที่เราสั่งมาตรงเนี้ย เรามาทายกันว่าคนเรามาทายกันคนละอย่าง ว่า
เมนู signature ที่ขายดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
ใช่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 ก็คือถ้าถ้าใครชนะก็คือกินฟรี ใครชนะกินฟรีใช่ไหม
อ่า อ่าใครแพ้
เออ
ถ้าใครแพ้ออกไปเต้น
ไปเต้นอ่ะ สามคนเลยเหรอ พี่
ไม่พี่พี่กลับมานี่ก่อนเลย
เรามาคุยกันก่อนเลย
คิดหนักเลยค่ะคิดหนักเลย
โอเคนะ ถ้าใครแพ้ถ้าใครแพ้
คืออย่างน้อยมันก็มีคนแพ้อยู่ทั้งหมดสามคนน่ะ ก็ดูคนเดียวอ่ะจริง
เออ
เห็นถนนนั้นไหมคะ โอ้ยแดดอ่ะ
ไม่เห็นกูมองไม่เห็นเลยตรงนี้ตากูไม่ดี
แดดมาก
มองไม่เห็นเลยเพื่อน
มึงมันก็ใกล้รถนะเว้ยเดี๋ยวก็เป็นเหยื่อให้หน่อยหรอก
เราจะให้ออกไปเต้นแบบสักสิบวิอะไรอย่างเงี้ย
ตายแล้วกูแพ้ไม่ได้
สักสิบวิสิบวิกรุบกรุบสิบวิกรุบกรุบใครแล้วก่อนจ้า
เออ
ลูกอึ่งเลือก
เลือกซ้ำไม่ได้เหรอ
ตำป่า
ตามป่านะคะเพราะว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศ
โอเค อุ้ย
ขึ้นกับเขา เขาเหรอเอาตำซั่วก็ได้
โอเค
เพราะว่ามันซั่วๆเลย
หมดแต่มัวซัวไม่ได้นะ
เออ
ให้เขาเหรอเขาก็เนี่ยตำกุ้งสดนี่เลย
อืม โอเค สำหรับดิฉัน ไก่ย่างค่ะ
วะ
ได้ไหม
เมนูส้มตำไหมแม่
ได้ได้ได้
เอาไม่ต้องเมนูเหรอ
ได้หมดได้หมดได้หมดอย่าไปฟิก
เออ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 
อ่าโอเคโอเคโอเคเอา
แม่คะพอดีว่าหนูมี challenge หนูเลือกกันคนละเมนูว่าเออเมนูไหนจะเป็นเมนูขายดีของของที่ร้านหนูเลือกกันมาคนละเมนูแล้วก็จะให้แม่เฉลยว่ามันคือเมนูไหน
ถ้าถ้าของแม่จะเป็นตำป่าลูก อ่ะตำป่า
เดี๋ยวแล้ว
ว้า
ตำป่าเลยลูก
ย ฟังว่า
ตำป่าคือขายดีที่สุดเลยใช่ไหมแม่
ใช่ใช่
แล้วลองมาเหรอคะ
แล้วลองมาไหม
ถ้าลองมา
ดูผิดแม่ก่อนเลย
กุ้งสดกุ้งสด
กุ้งสด
เอาแล้ว
กุ้งสดกุ้งสด
เฮ้ย ลองเราไปอีกเหรอคะแม่
จะมีตำป่ามีกุ้งสดอะลูกที่ขายดีที่ก็สั่งแบบแบบแบบโซ่นะ
ไก่ย่างล่ะคะแม่ไก่ย่าง
โอ้ไก่ย่างอันดับหนึ่งเลย
ยังไงคะ
มาไม่ได้เลย ตัวก็ลองลองสอง
ตายแล้วตอนนี้จะไปหาใครเป็นผู้ชนะเนี่ย
ชนะทุกคนได้ป่ะมันอร่อยทุกเมนูอ่ะ
เออ
เอ
เออ
อ
ไม่ได้เลย
ชนะทุกคนเลยค่ะ
ไก่ย่างนี่ขาดไม่ได้ใช่ไหมแม่
ไม่ใช่ขายไม่ได้สิลูกขาดไม่
ไม่ขาด ขาด
ขาดไม่ได้
ได้เออ
ขาดไม่ได้
ใช่ไหมแม่อ่า
ขาดไม่ได้
เออ
ขาดไม่ได้นะ
ถ้าร้านนี้ขาดไก่ย่างนะอันนี้เลยลูก เหมือนปิดร้านเลย
อ๋อนั่นเลยค่ะ
จริงๆ
แม่ค่ะอันนี้ร้านเปิดมากี่ปีแล้วนะคะ
สามปีนี้แล้วลูก
อ๋อ
สามปีนี้แล้ว
มีฟู้ดแพนด้ามีอะไรอย่างงี้ไหมคะแม่
ไม่มีนะลูกมีแต่เป็น ไลน์แมนแต่แม่ไม่ได้เข้าหมายถึงว่าเขาอะไรอะ
อ๋อ มารับหิ้วอย่างเงี้ยนะคะ
รับรับเองรับเองคือแม่ไม่ได้เข้ากับเขา
อ๋อ
ก็คือใครจะอยากทานของอร่อยต้องมาที่นี่
ใช่แต่ต้องเสีย อ่าต้องเสียตังค์เองอะลูก
มาเจอแม่ตัวเป็นๆ
อืม
อ่าตัวเป็น
ขอบคุณค่ะแม่
จ้า
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณลูกจ้า
จ้า
ะ
อ่ะ ยังไง
ยังไง
ยังไงสิยังไง
แม่ครับแม่ครับจะขอถ่ายรูปหน่อย
เครียดเลย ยังไง
แต่ก็ขายดีทุกเมนู
ใช
ก็คือเสมอไง
่
เสมอได้ใช่ไหม
ได้ได้แหละ
ฉันฉันจะเต้นมาได้อ่ะรอ
<laughs>
รอก่อนเลย อันนี้อยากจะบอกว่าแม่ขายดีจนซื้อทองให้น้องไข่ต้มเลยนะคะ
อุ้ยหมดน้องยิ้มเลยเมื่อกี้เนี้ย อีกแล้วนะอีกแล้วนะเราอะ
ว้าย เอาละค่ะ เดี๋ยวมันจะเพลินกันไปซะหมดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องขอขอบคุณหนูเล็กนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญในครั้งนี้นะ เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปทานก่อนนะคะ เพราะว่าอร่อยมากๆ จะหยุดใจไม่ไหวแล้วนะคะสำหรับครั้งหน้าพวกเราจะไปไหนกันนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ คอมเมนต์เข้ามาในช่องแสดงความคิดเห็นก็ได้นะคะ หรือว่าช่วยกันแชร์นะคะ เรามีช่องทางให้ติดตามด้วยนะคะที่ TikTok นะคะ แอท Kppreview นะคะ ไปช่วยกันติดตามนะคะ ช่วยกดไลค์กดหัวใจกันเยอะๆนะคะ
ใช่ อยากให้พวกเราไปไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ครับ
อร่อยไม่วาย อร่อยไม่วาย
บ๊ายบาย